สวัสดีค่ะกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อยนะคะวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวต้มผัดอัญชันกันนะคะเพื่อนๆรับรองเมนูนี้สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะเราไปเข้าครัวทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ดอกอัญชันแห้งนะคะอยู่ที่ประมาณสามสิบกรัมนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำผ่านน้ำสักสองรอบก่อนที่เราจะเอามาต้มกันนะคะ ตั้งหม้อน้ำเดือดพล่านไว้รอนะคะเสร็จแล้วเราเอาดอกอัญชันที่ล้างน้ำเสร็จลงไปเลยนะคะเราจะต้มจนกว่าดอกบานนะคะจนสีเขาจางเลยนะคะเราต้มมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะดอกอัญชันก็บานสีเขาจางออกหมดนะคะเราก็จะปิดไฟเทแยกเอากากทิ้งเลยนะคะ เราก็จะปล่อยรอจนกว่าเขาจะเย็นเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ข้าวกันนะคะส่วนตัวของข้าวกันนะคะวันนี้เราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเก่า แล้วก็เทน้ำดอกอัญชันที่เตรียมไว้ลงไปแช่ข้าวเหนียวเลยนะคะแช่ให้ท่วมเลยนะคะเราจะแช่ข้าวทิ้งไว้อย่างนี้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงหรือว่าค้างคืนนะคะเพราะว่าข้าวเหนียวเราใช้วันนี้เป็นข้าวเหนียวเก่านะคะข้าวของเราก็ครบเวลาแช่แล้วนะคะคราวนี้เราจะไปล้างน้ำสักสองน้ำนะคะ พอเราล้างเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปล่อยรอให้เขาสะเด็ดน้ำสักครู่นะคะเอามาลงมือผัดกันเลยนะ เราใส่กะทิลงไปเลยค่ะว่าหัวกะทิห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ เราใส่เกลือป่นลงไปตัดนิดหน่อยนะคะ ใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวสุกเราถึงจะใส่น้ำตาลนะคะเราจะไม่ใส่น้ำตาลตอนนี้นะคะเพราะเราใส่น้ำตาลตอนนี้น้ำตาลจะไปรัดข้าวทำให้ข้าวไม่สุกนะคะ เราจับดูนะคะถ้าว่าเห็นเม็ดข้าวสุกแล้วเราใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะวันนี้น้ำตาลของเราจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะคนคลุกเคล้าจนกว่าน้ำตาลละลายนะคะ เห็นว่าน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็จะปิดไฟเลยนะคะแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้จนกว่าเย็นเดี๋ยวเรากลับมาห่อกันนะคะสิ่งที่เราใช้ห่อข้าวต้มผัดวันนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะหนึ่งหวีตอกนะคะตอกเราซื้อตอกมาเนี่ยสอง สองมัดยี่สิบบาทนะคะเราไปแช่น้ำนะคะแช่น้ำเวลาห่อเราจะได้นิ่มนะคะจะได้ห่อง่ายเราก็จะมีถั่วดำต้มวันนี้เราใช้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมก็จะมีใบตองนะคะเราซื้อใบตองมาหนึ่งกิโลวันนี้นะคะเรามาลงมือปอกกล้วยก่อนเลยนะคะ วันนี้เราใช้สามก็แล้วกันนะคะ วันนี้เราผ่าสามก็แล้วกันนะคะนี้เราก็มาดูในส่วนของใบตองของเรานะคะใบตองควรจะไปตากแดดนะคะหรือว่าถ้าไม่มีแดดเราควรเอาเข้าไมโครเวฟหรือว่าจะไปอังที่ว่าเตาร้อนนิดหน่อยนะคะเพื่อเวลาห่อเขาจะได้ไม่กรอบและแตกนะคะเราก็ฉีกมาความกว้างพอประมาณนะคะแล้วแต่ห่อใหญ่ห่อเล็กนะคะเราเอามาทบกันเลยค่ะเราจะตัดเป็นรูปวงรีนะคะ ตัดเป็นรูปวงรีนะคะแล้วเราก็เช็ดด้านหน้าด้านหลังนะคะ มาลงมือห่อกันเลยนะคะ ใช้มือนี่แหละค่ะ เราทำกินเองนะคะ ใส่ไปใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะถั่วดำ กล้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วดำโปะไปอีกนะคะ จับด้านข้างสองด้านข้างมาค่ะจับมุมมาประกบกันเสร็จแล้วเราพับลงมาหนึ่ง เสร็จแล้วพับลงมาสอง แล้วก็พับประกบเลยนะคะ เสร็จแล้วคว่ำหันมาข้างนี้เอาท่านี้มาวางไว้ก่อน กระทุ้งเข้าไปข้างในก็เสมอกันเสร็จแล้วตั้งขึ้นใช้นิ้วมือสองนิ้วช่วยกันอีกนิ้วหนึ่งผลักเข้ามา อีกนิ้วหนึ่งผลัก ทับนะคะแล้วพับลงมา เสร็จแล้วกลับข้างนี้ มือแหย่เข้าไปให้เข้าเขาเสมอกัน เสร็จแล้วเราพับลงมาเลย เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็เอาวางรอไว้ก่อนนะคะเราห่อวางรอได้เยอะแล้วเราเอาสองอันมาประกบกันนะคะเอาด้านที่พับนี่นะคะ เอาหน้ามาประกบกันนะคะ เสร็จแล้วตอกเลยค่ะมัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็หันมาด้านนี้อีกนะคะอ่า เราจะเอาไปเราจะเอาตัวตอกที่ริ้วนะมาอยู่ด้านเดียวกันนะคะ แล้วเราก็เก็บเขาเสียบไปข้างใน ให้เรียบร้อยนะคะเราก็จะได้ข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดเรียบร้อยนะคะเราก็จะห่อจนข้าวของเราที่เตรียมไว้หมดนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะนำขึ้นไปนึ่งกันนะคะเราตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอนะคะเสร็จแล้วเราก็นำข้าวต้มของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่ง สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะเดี๋ยวสุกแล้วเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะยกลงรอให้เขาเย็นสักครู่เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะนี่เราก็จะมาแกะดูกันนะจ๊ะ อ้าวน่าทานมากเลยค่ะมันเยิ้มเลย น่ากินมากๆเพื่อนอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะรับรองอร่อยแน่สูตรนี้นะคะถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะรีบไปกินข้าวต้มผัดนะคะเราเจอคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ